สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ เราอาจจะมองว่าโอ้พระองค์นี้ดีมากเลย อันนี้ผมว่ายากดูแล้วตื้นๆหน่อยนะครับ ใบนี้แทบจะไม่เหลือราคาเลยห้ามรีบเด็ดขาดนะครับ วันนี้เนี่ย คนที่มีพระอยู่ในบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ง่ายๆก็คือเอ๊ะพระองค์นี้ลูกหลานเราไม่ได้เก็บแล้วนะเราแบ่งให้เช่าดีไหม ก็มี คนอย่างผมทำงานอยู่ก็คือสามารถเปลี่ยนมือได้ แต่กลับกันเอ๊ะถ้าเราไม่ใช่เป็นเซียนพระอะ เราไม่ได้เป็นเซียนพระมืออาชีพอะ เราจะหารายได้จากตรงนี้ได้ยังไง เคยเห็นคนค้าที่ดินไหมครับ คนค้าที่ดินเนี่ย เขา รู้จักว่าเฮ้ยคนนี้ต้องการขายที่ดิน คนนี้ต้องการซื้อที่ดิน เราแนะนำให้คนขายกับคนซื้อมาเจอกันแล้วเราก็จะมีค่านายหน้า แต่สำหรับวงการพระสำหรับผมผมจะใช้คำว่าค่านำพาเพราะฉะนั้นการนำพาหรือการแนะนำเนี่ย ให้เราได้มีโอกาสได้ซื้อกับลูกค้าที่ต้องการที่เราไม่รู้จักอ่ะสร้างรายได้ได้สำหรับคนที่ไม่ต้องมีพระ คือมาตรฐานของการนำพาเนี่ยปกติเนี่ย 10% นะครับมาตรฐานโดยที่เขาพูดกันบ่อยๆนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าบางครั้งไม่ถึงก็มี บางครั้งเกินก็มีไม่ถึงเพราะอะไรบางทีโอ้แนะนำพระที่ไม่ค่อยนิยมแต่เป็นทองคำอย่างเงี้ยปกติผมซื้อพระทองคำกรอบทองตลับทองจุดต่างของผมแทบจะใช้คำว่า1 1นี่ไม่ใช่10นะครับ 1% 1.5% ผมทำงานหมด
เปิดคนเดียวครับได้เท่าไหร่ครับ ไปได้ก็ออกครับไข่ปลาใช่ไหม
เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า 1-2% เนี่ยเราจะไปแบ่งกำไร 10% มันเป็นไปไม่ได้ละ 1% 2% นี่ถือว่าสูงแล้วสำหรับการค้าทองคำเราเองเนี่ยทำงานในเรื่องของ ทองคำเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะครับเพราะว่าถ้าเราค้ากำไรเกินควรน่ะลูกค้าเราก็จะหดหายไปวันละนิดวันละหน่อยจนไม่มีลูกค้าเลยแต่วันนี้การสร้างตัวเราขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีความมาตรฐานอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่สำคัญเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าบางครั้งเอ๊ะทำไมเขาถึงได้10พระบางองค์สมมุติว่า แนะนำพระสมเด็จ1องค์ในราคา3ล้านบาท มันเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะปรับฐานการทำงานได้นะพระบางองค์อาจจะมีช่องว่าง 15% 20% นี่ถือว่ามากมากจริงๆเราแบ่งกำไรส่วนหนึ่งให้กับคนนำพาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองเนี่ย ยึดถือคนนำพาเป็นหลักจะต้องคุยกับคนนำพาพร้อมกับคุยกับคนที่ ผมเช่าพระความคิดเห็นลงตัวผมถึงจะซื้อแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คนนำพาไม่ enjoy ไม่ happy ผมก็จะไม่ซื้อแต่ทุกอย่างจะต้องมาตรฐานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าคนนำพาขอผม 50% แล้วผมจะทำให้ผมไม่ทำนะต้องให้มันอยู่ที่ระดับที่เรียกว่าสมดุลมาตรฐานด้วย นะครับอันนี้สำหรับผมผมให้ความสำคัญ ส่วนใหญ่ ที่เราซื้อขายเรามักจะพูดคุยกับลูกค้าลักษณะแบบนั้นสองคำรู้เรื่องจบ นะครับหรือบางเคสอาจจะไม่ได้มีพระหรือไม่มีรายละเอียดมากมากก็คืออาจจะประมาณ20 30 50 ชิ้นอย่างวันนี้หลายๆท่านที่เป็นแบบนั้นนะครับคือบางทีอาจจะมีชิ้นหนึ่ง2ชิ้นที่มันสามารถคุยจูนกันได้2คำรู้เรื่องบ่อยๆเข้ามันก็กลายเป็น2คำจบ2คำจบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันคืออุปนิสัยการซื้อของเราไม่ต้องมานั่งพูด 40,000 50,000 แล้วไปซื้อ100,000ผมว่าผมก็ไม่ค่อยได้ทำแบบนั้น คือถ้าดูเหมาะสมเท่าไหร่เราก็จะพยายามให้ใกล้เคียงกับที่เราตั้งใจไว้เลย นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ เป็นตัวเราประจำ สองคำลูกค้าไม่จบก็3คำนี่ครับ <laughs> ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องใส่อะ